4 6 7 2 3 4 5 7 8 1 4 6 5 กันลงตอง
โรงเรียนของชุมชน
1 2 3 5 2 3 4 5ซ้ายหนึ่ง สี่ขวาหนึ่ง 2 3ซ้ายหนึ่ง 2 3 แต่เป็นธรรมในชีวา
ใจศรัทธา
ชาธิปไตยหนึ่ง
เทศบาล
7 8
เราได้ศึกษา
4 6 7 8
เอ้ย
เคารพรักครูอาจารย์
6 7 8
ถึงข้าวไข่
ทุกวันทุกวันคืน 1 4 5 6 7 1 4 5 6 7 8 10 เพลงมา 1 2 4 7 8 2 4 ขวาหนึ่ง
บอล
4
โรงเรียน
6 7 8
ไปใจ
2
ใช้
5 6
เป็นเยาวชน
ความหวัง
ของชาวไทย ไว้ใจยึดมั่นกตัญญู
2 3 1 4 1 2 3 4 2 3 4 1 3 4 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 หยุด โอเคครับ
ค่ะวันนี้เป็น นะคะวันฮาโลวีนของเรานะคะ คณะครู ดูคณะครูก่อนนะคะ คณะนักเรียนคณะครูค่ะ คณะครู
เรียนนั่งลงก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงคุณครูขอประชาสัมพันธ์แจ้ง
พี่น้อยพี่น้อย พี่น้อยหันมาหน่อยค่ะ
นะคะ คุณครูจะขอประชาสัมพันธ์แจ้งนักเรียนนะคะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะเริ่มดื่มทานนม
สวยงาม
นะคะที่ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมหน้าเสาธงเราก็จะดื่มนมเลยเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ค่ะให้นักเรียนนำถังนมนะคะนักเรียนผู้รับผิดชอบในวันพรุ่งนี้นำถังนมนะคะมารับนมได้ที่จุดรับนม นะคะแจ้งนักเรียนทุกระดับนะคะที่ต้องทาน